สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้มาพบพ่อเฮาในช่องมะนาวหวาน
วันที่สามทางม่วง
ค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แม่มะนาวสิแบบพามาเบิ่งอีหยังเนาะค่ะนี่แม่มะนาวซื้อมาเนาะก็เลยแบบว่าสิมาแบบว่ารีวิวเบิ่งว่า มันใส่ได้ดีบ่เนาะค่ะนั่นน่ะมันเลยค่ะนี่นะคะ แล้วเขาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะว่ามีหยังในนี้ค่ะเอ้ยมะนาวระวังนะคะเดี๋ยวแม่เปิดให้ เดี๋ยวค่ะนี่ ค่ะเนาะ
Open and open
เปิดมาอ้าวอีกชั้นหนึ่งเหรอนี่
ฉันหนู
ดูสิคะ
ดูสิคะ
ดูสิคะโอ้ทำอย่างนี้ก็ได้ นี่เลยนะคะ
ที่เลยนะคะ เจอ
โอ้มะนาวอยากช่วยแกะนะคะลูก นี่ ฮ่าฮ่า
นี่ค่ะ
ข้างไหนข้างล่างข้างมานี่
นั่ง
นั่นก็คือ N N ใส่ละ วุ๊บ หูที่คำว่าเป็นอย่างหูไป
ไป
หูไป <laughs> อะไรคะนั่น นี่
นี่
ไว้นี่ก่อนเลยเก็บ ว้าว
ว้าว โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้
นี่ค่ะโอ้ เห็นเราคงก็สีหูเนาะค่ะเนาะ หมออัน เนื้อย่างเกาหลีค่ะพี่น้อง นี่แล้วค่ะ เป็นหมอเนื้อย่างเกาหลีโอ้ยใหญ่อยู่ตัวละ นะคะเนาะที่
เมานะคะ
อันแม่มะนาวก็สิแบบว่า แบบก็อยากกินเห็นแบบ อันเพื่อนๆนั่นแหละพากันกินแล้วแม่มะนาวก็อยากกินก็เลยลองสั่งมาเบิ่งแล้วค่ะว่ามันใส่ได้ดีบ่มันถึกใจบ่ถ้าบ่ถึกใจนี่ส่งคืนได้เนาะค่ะภายใน2 อาทิตย์เนาะค่ะนี่ก็เลยสิมานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเขามากินกันค่ะเนาะโอเคค่ะ จ้าเนาะค่ะตอนนี้แม่มะนาวก็ได้เนี่ยนะประกอบไปว่าอันฝามันแล้วเนาะค่ะนี่แล้วแม่มะนาวก็สิเป็นล่างทำความสะอาดก่อนเนาะค่ะเนาะ
อัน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 
คอยสิมาอัน
อัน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 
เฮ็ดกินกันค่ะโอเคค่ะ จ้านี่แล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะนี่ นั่นละ แม่มะนาวใส่น้ำจิ้มสุกี้เนาะค่ะ อันนี้แม่มะนาวก็ใส่นั่นละผู้ใดมีหยังก็ใส่เนาะค่ะแม่มะนาวก็มีอัน
สุกี้เป็นอะไร
กุ้งนะคะ
กุโซ่
มีลูกชิ้น อันนี้ก็หมูหมักตับหมักไว้แล้วเนาะค่ะ
สุกี้สุกี้ สุกี้
ผักกะนั่นแหละค่ะตามมีตามเกิดเนาะค่ะเนาะนี่
สุกี้สุกี้
ค่ะ เอาไปที่นี่แม่มะนาวกะนี่อัน เฮ็ดตั้งหม้อฮ้อนไว้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิมา ลงมือกันเลยค่ะ
She's so cool.
พอแล้วแม่มะนาวก็สิใส่ ผักลงไปก่อนเนาะค่ะ ใส่ไปโรยผักแซ่บๆ
ใส่ไปโรยแซ่บแซ่บ
มะนาวชอบเส้นใช่ไหมคะแม่จะเส้นใส่เยอะๆมะนาวนั่งรอเลยค่ะเดี๋ยวแม่ทำให้
แซ่บแซ่บ She's so cool. She's so cool. Cool and high. Come on. Just pick them up.
เรานั่งค่ะ
Ich bin ein little bunny. Manao ist ein Hase.
เดี๋ยวแม่จะเอาให้ มะนาวชอบ เส้น
Hop like a bunny. Hop like a bunny.
เนี่ย
Hop, hop, hop. Hop like a bunny. Hop like a bunny. Hop like a bunny. Hop, hop, hop. Hop like a bunny. Hop, hop, hop. Hop like a bunny. Hop, hop. Dum, dum. Ah, dum, dum, dum. Dum, dum, dum.
แม่ไปเอาส้อมมาให้ลูก
She's so cool. Cool. She's so cool. Cool.
โหเบิ้งบัดนี้พี่น้อง มันสุกแล้วเด้แม่มะนาวก็ ซิมก่อนเนาะค่ะก็น้ำจิ้มข้นแบบ
My mommy's
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อค่ะ
กันนะคะ
ดูสิ ตับค่ะพี่น้องตับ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 
ตับพี่น้องตับตับ
ไม่เอาอ๋อจะเอาเส้นเหรอคะลูก ไม่เอาให้ นี่ไง
หมูเส้นหมูเส้น
หมูกับเส้นโอ้ เป่าด้วยนะคะระวังร้อนนะคะ
พักลง พักลงมา
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะไม่ต้องมานี่ค่ะ พี่น้อง มะนาวมานั่งกินค่ะนี่แม่เป่าให้ค่ะแม่มันไม่ได้ค่ะ
ฮัลโหล
เห็ดเข็มท้องค่ะพี่น้องคุณอ่ะ เห็ดเข็มท้องยั่วๆโอ้แบบเห็นควันมั้งค่ะ
กินนะคะ I see you
แซ่บมากค่ะ น้ำมา
จ้า มาพี่น้องทุกคนมา
เออ เอิญมากินน้ำมะนาวเถอะ
เป็นพี่น้องทุกคนค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ That is my bag.
แต่ที่นี่
My boo-boo.
จุใจดอกค่ะแบบว่า
จุใจ
เห็นแต่เพื่อนๆกินเนาะค่ะเนาะ
เพื่อนๆกิน
น้ำลายไหลหิวน้ำแม่ค่ะก็เลยแบบว่า หาสั่งมาเห็ดกินเนาะค่ะเนาะ
อย่าหิวกิน หิวกิน
พอดีหนาหนาวพอดีเนาะแบบโอ้
เวน
เข้ากับบรรยากาศเอา
Das mit mir, Mama.
กุ้งค่ะกุ้ง
พี่น้องทุกคน พี่น้องทุกคนหัวเราะ
ว้ากินผู้เดียวพี่น้อง แต่ก็แซ่บผู้เดียวแล้วค่ะเนาะ
เสียผู้เดียวเสียผู้เดียว
มะนาวมานั่งกินมาค่ะ
ไอ้ช่วยกันค่ะ
เออคนเนาะค่ะเนาะ
ได้กิน กินกิน แซ่บนะคะ
เอาเลยกินเลยค่ะ มะนาวชอบเส้น กุ้งค่ะ โอ
พี่น้อง้ ทุกคน
ค่ะเออเออ โอ้ manao กินเส้นชอบเส้นใช่ไหมคะ manao อ่ะ
จ้า
โอ้แซ่บบ่ปะเนี่ยลูก
จ้า มิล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 คาคาบิมิล มิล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 
มากินดีกว่าเร็วมากินดีๆมากินดีๆ
คาคา
มากินดีๆค่ะลูกมา โอ้ยนาวนะ
พี่น้องทุกคน
อืม
จะ เป็น กินนะคะ
อืม อะไรเนาะค่ะ แม่ manao ว่าดีอยู่เด้เนาะค่ะแบบอันนี้แบบ กระเดือดเร็วแล้วอันนี้ก็แบบว่าสุกเร็วค่ะดีอยู่แม่ manao มักค่ะนั่นแหละค่ะกะ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะคลิปนี้ก็พามากินนี่ล่ะ อัน หมูกระทะนี่เนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ออกไปไสบ่ได้ก็อยู่ในบ้านนะเนาะค่ะเนาะแม่ manao ก็สิแบบว่าสลับกันกับคลิปที่ว่าไปเที่ยวฟินแลนด์เด้อค่ะสลับกันไปสลับกันมาเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ นั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะแล้วก็ฝากอะไรคะ manao กดติดตาม
กดติดตาม
เออ
อาเชีย
เออ
ลูกสาวแม่อุ้นคุณลูกสาว
เออฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมะนาวหวานหลานอีสานพาม่วนเฮาสองคนในเด้อค่ะเนาะนั่นล่ะแล้วก็คลิปหน้ามาเบิ่งค่ะว่าสิพาไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ